ก็จงพราววาวพราวสักดาววันดวงดาวที่สงคราม พราวพราวทงพราว
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Proud Night ค่ะ
Proud Night ค่ะ กลับมาพบกับคุณผู้ชมนะคะ ทุกคืนวันศุกร์เช่นเดิมกับสามสาวสวยแบบนี้
อืม สาวมากเลย
แต่ช่วงนี้รู้สึกร้อนๆนะ
อ๋อ อะไร
ร้อนไม่ใช่ร้อนรุ่มนะคะ
เออ ร้อนรุ่มร้อนรุ่ม
อากาศมันร้อนอีกไม่กี่วันก็จะเข้าเดือนเมษาแล้ว
ใช่ แน่นอนที่สุด
ซึ่งเป็นเดือนที่ร้อนที่สุด
อืม แล้วเดือนเมษานี่จริงๆก็มีวันสำคัญ
ค่ะ
นะสำคัญมากสำคัญสำหรับคนทุกคน
วันนี้เป็นวันสงกรานต์
ตึ๊ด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 
อ่าถูกแหมถ้าไม่รู้นะไม่ใช่คนไทย วันสงกรานต์เนี่ย
รอเลย
ทุกคนจะเฝ้ารอเพราะอะไรเขาก็จะกลับบ้านกลับช่องกัน
ค่ะ
อืม
สงกรานต์เนี่ยเป็นวันหยุดที่สำคัญของคนทำงานทั้งหมดก็จะกลับบ้านบ้านอยู่ไหน อยู่เหนืออีสานใต้ออกตกก็กลับบ้านกัน
แต่จริงๆ เดือนเมษายนนี้นะคะ ไม่ได้มีแต่วันสงกรานต์เท่านั้นนะ ที่เป็นวันสำคัญจริงๆ
อืม ค่ะ
มีอีกหนึ่งวันค่ะ นั่นคือวันอนุรักษ์มรดกไทย
อืม
และก็ยังเป็นวันคล้ายวันพระราชสมภพของสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีอีกด้วย
ค่ะวันที่สองเมษายน
อืม
ใช่ค่ะ
ของทุกๆปีนะคะต้องบอกว่าเป็นความภูมิใจของคนไทยนะที่คนไทยควรที่จะต้องอนุรักษ์มรดกไทยไม่ว่าจะเป็นการรำไทย
ค่ะ อ่า
อารามไท
อ่าโขนการแสดงต่างๆซึ่ง
ย อันนี้ทำท่าไม่ได้
อืม
ต้องบอกว่าเวลาต่างชาติเห็นปุ๊บเนี่ยทึ่งใครๆก็แบบต้องเรียกว่า
ซึ่ง
Amazing
เพราะงั้นเราคนไทยต้องชื่นชมมรดกของไทยวัฒนธรรมของไทยนะคะอืม
อ่ะ พูดถึงความภาคภูมิใจในความเป็นไทยและวันสำคัญไปแล้ว
อืม
แขกรับเชิญคืนนี้ค่ะ ก็ไม่ธรรมดาเหมือนกัน
อืม
อ่า พูดชื่อมาแล้วเนี่ยนะคะ รับรองว่าเด็กๆกรี๊ดสาวๆก็กรี๊ดด้วย
รุ่นนี้ก็ยังกรี๊ดเลย อ่าพราวมาก
อ่า
เพราะว่าหนึ่งเป็นคนหนุ่ม เป็นคนรูปหล่อ เป็นนักธุรกิจด้วยวัยยังน้อยนิดนะ เรื่องของเขาเป็นเรื่องที่เราฟังแล้วเราต้องภูมิใจเลยเออ
ตายแล้วฟังแล้วนี่ perfect มากเลยนะเนี่ย
perfect perfect
มีคำถามขึ้นมาเลยคำแรกเลย
อะไรคะ
ว่า
โสดหรือเปล่า
มีคำถามแบบนี้นะคะ
เออ
ไปถามเจ้าตัวดีกว่าค่ะ Proud Night ขอต้อนรับคุณธนัทตันอนุชิติกุลหรือพี่นัทช่องเก้าการ์ตูนค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดี
สวัสดีครับ
ค่ะ
นี่ล่ะ
อ่า
คนนี้ล่ะ คนหนุ่มคนนี้ที่เรา proud มากที่จะนำเสนอในวันนี้
อืม
นะคะ เพราะว่าเรื่องของเขาบอกเลย เดี๋ยวเราคุยแล้วทุกคนจะบอกเลยว่าประทับใจจริง แอบถามหน่อย น่าเกลียดป่ะ
อืม
อายุเท่าไหร่อ่ะ
ว้าย
ยี่สิบแปดปีครับ
ไว้ ยี่สิบแปดปีแต่เป็นนักธุรกิจที่ถือได้ว่าประสบความสำเร็จเลยทีเดียว
ยี่สิบแปด
เออ
อันนี้ในมุมของนักธุรกิจค่ะพี่ตั๊ก
อืม
แต่ถ้าเด็กๆเนี่ยพูด พี่นัทช่องเก้าการ์ตูนเนี่ย
เออ
เด้งขึ้นมาเลยนะ
ตาเหลือกขึ้นมาเด้งขึ้นมาทันที
ถามรู้แบบนี้ ก็ช่องเก้าการ์ตูนอยู่คู่กับเด็กไทยมานานพี่นัท
ช่องเก้าโมเดิร์นไนน์แล้วเนี่ยนะ
ใช่แล้วพี่นัทก็เป็น
ครับ
เออ
หนึ่งในนั้น
ตอนนั้นเนี่ยนัดอายุแค่
เกิด
สิบสอง ตัวเล็กมาก ตอนนั้นตัวเล็กมาก
โอ้โห
แล้วก็เชื่อว่าน้องๆเยาวชนคนไทยทั่วประเทศเนี่ยได้ดูการ์ตูนแน่นอนไม่ว่าจะเป็นดราก้อนบอล
ค่ะ อืม
อ่าโคนัน
โคนัน
เซเลอร์มูนอ่าอุลตร้าแมน
โอ้เซเลอร์มูน
เดี๋ยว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 ค่ะ
มดแดง
เดี๋ยวเดี๋ยวขอบเบรกทำไมนะฉันชอบเซเลอร์มูน
เซเลอร์มูนยังไงคะคุณคะ
มีเซเลอร์มูนด้วยอ้าวแล้วไงฮะ
ครับอีคิวซังเยอะแยะมากมายครับ
อีคิวโอ้อีคิวก็น่ารักมากเลยทีเดียว
ครับ
แล้วตอนนั้นก็เป็นพิธีกร
ครับ เหมือนกับว่าฝึกทำงานตั้งแต่เด็กนะครับตอนนั้นเนี่ยอยากเรียนรู้งานว่าเอ๊ะงานไทยทำเป็นยังไง
อืม
อืมอืมอืมก็แสดงว่าเป็นของครอบครัว
อะไรอย่างเงี้ยครับ เป็นของครอบครัวครับ
อ่ะเห็นไหม
อ่ะ
อ้าว
ถือว่าถือว่า
ก็แสดงว่าเส้นสิ ได้สตางค์หรือเปล่า
ได้
ได้ด้วย
<laughs> อย่าบอกคนเยอะนะครับ
มันสำคัญตรงนี้แหละ
บอกว่าตอนนั้นเป็นเด็กฝึกงานแล้วทุกวันนี้ก็เป็นเด็กฝึกงานในมาดอีกอีกมาดหนึ่งละกันนะครั้บ
โอ ยังฝึกอยู่อีกทำไมฝึกนานจัง
ก็ยังฝึกอยู่เหมือนกัน
โอ้
ฝึกงาน
อีกอีกอีกฐานะหนึ่ง
ฝึกนานจัง นะ
คือนอกจากเป็นพิธีกรค่ะ ยังมีอีกมุมมองหนึ่งการเป็นนักร้อง
โอ้โห
โอ้ร้องเพลง
อ่ะเป็นนักร้องด้วยเหรอ
เป็นนักร้อง
ด้วย
ฮะ
อันนั้นอันนั้นเมื่อประมาณสิบกว่าปีที่แล้วนะครับ
สิบกว่าปี
แล้วมีเอ็ม
ครับ
วี เป็นของตัวเองด้วยนะ
โอ้โห
เหรอ
อืม
อยากดู
ร้องเพลงประกอบการ์ตูนค่ะเวอร์ชันภาษาไทย
โอ้โห
ใช่ครับเขาคงหาคนไม่ได้แล้วมั้ง
แต่งตัวเต็มที่นะคะตอนนั้นน่ะ
เต็มที่เลยแสดงว่า
เหรอเหรอเหรอโอ้ย
โชว์โชว์
ดูจริงๆ
ตายอยาก
ดู
นะครับ
ดูจัง
ดู
อยากดูจัง
ไปชมกันมีตัวอย่างมาให้ดูค่ะ
ค่ะ
ด้วยปีกอารมณ์ดีด้วยผีเสื้อด้วยปีกบินไปยังสุดขอบฟ้าหัวใจฉันมีปีกจะมีเธออยู่ตรงไหนต้องมีเรา ติดปีกพาดวงใจสู่เสรีลืมเรื่องลุ่มรักนี้ที่รุมเราหัวใจฉันมีปีกจะบินไปสู่จุดหมายที่ต้องการ
อ๋อ
แหมเห็นไหมน่ารักเชียว
เมื่อเมื่อสิบปีที่แล้วนะครับ
โอ้สิบปีเหรอ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอีกคนที่หล่อๆใครอ่ะ
อันนั้นน้องชายแท้ๆเลยน้องนบ
น้องนัทกับน้องนบ
สมัยก่อนนี่เขาจะเรียกว่าพี่นัทน้องนบช่องเก้าการ์ตูน
มาทำคู่
อ๋อ
ครับเป็น
กันทำคู่
อ๋อ
คู่กัน
กัน
อ๋ออ๋อโอ้แล้วเดี๋ยวนี้ยังเป็นพิธีกรไหมฮะ
ครับผม ทุกวันนี้ก็ยังเป็นอยู่ครับ แต่ว่าเป็นในฐานะบทบาทพิธีกรรายการสารคดี
เป็นสารคดี
เรานำสารคดีไม่ว่าจะเป็น National Geographic Discovery Channel แล้วก็ บี บี ซี ซึ่งผมเชื่อว่าให้ให้ความรู้กับน้องๆด้วย
เอ๊ะของใครบริษัทไหนอะ
ก็ของเราเหมือนกัน
อันเห็นไหม ของเขาทั้งนั้นแหละเห็นไหมถึงความยิ่งใหญ่นะ
ครับ
เพราะว่าเขาไม่ได้เป็นพี่นัทน้องนบอย่างเดียวนะ เขาเป็นเจ้าของอะไรลิขสิทธิ์อะไรตั้งหลายอย่างเดียวต้องฟัง ฟังแล้วจะอึ้ง แล้วจะทึ่ง
จะเสียวหรือเปล่าใช่ไหม
ไม่ใช่
ทำไมพี่ไม่แพ้ฟังเดี๋ยวพัก
ไม่พูด เดี๋ยวให้สาวๆอดใจรอค่ะ เพราะเดี๋ยวจะมาคุยกันแบบเจาะลึกกับพี่นัทหรือคุณธนัทช่องเก้าการ์ตูนค่ะ
นี่
เป็นใครนั้นเธอจงพราวพราวพราว พราวพราว
ค่ะคุณผู้ชมคะเราก็กลับมานั่งคุยกับคุณธนัท ตันอนุชิติกุลนะคะ ซึ่งจริงๆแล้ววันนี้เราจะไม่ได้คุยในเรื่องการเป็นพิธีกรรายการเด็กนำแนมน่ารัก แต่เราจะคุยว่าคุณผู้ชมทราบไหมคะว่าเขาเป็นทายาทเจ้าของลิขสิทธิ์การ์ตูนอันดับหนึ่งของเมืองไทย เราจะคุยกับเขาในแง่ของธุรกิจนะคงจะต้องเล่าให้ฟังตรงนี้
ก็ปัจจุบันจริงๆ กลุ่มบริษัทของเราทั้งหมดนะครับมีอยู่ สาม บริษัทด้วยกัน บริษัทแรกคือบริษัท F จำกัด เป็นบริษัทที่ต้องบอกว่าร่วมก่อตั้งช่องเก้าการ์ตูนมาเมื่อ สามสิบ ปีที่แล้ว มาถึงวันนี้เราก็ทำช่องเก้าการ์ตูนอยู่ แล้วก็บริษัทที่สองเนี่ยคือบริษัทการ์ตูนคลับมีเดียเราเปิดช่องทีวีดาวเทียมขึ้นมาช่องหนึ่งโปรเจกต์ล่าสุดที่ที่ตรงนี้เนี่ยผมเป็นคนริเริ่มเองก็คือว่าเอาการ์ตูนของเราเนี่ยไปขยายที่ต่างประเทศ
โอ
คือตลาด้อาเซียนทั้งหมด วันนี้เนี่ยเรามีแล้ว สาม ประเทศก็คือมีที่ลาว มีที่เวียดนาม แล้วก็ที่กัมพูชา แต่ในอนาคตความฝันของผมเนี่ยอยากจะไปที่อินเดีย
อืม
ถามว่าทำไมต้องอยากไปอินเดีย จริง ๆแล้วเนี่ยถ้าเราไปศึกษาประเทศอินเดียจริงๆเนี่ยตลาดเขาเติบโตมาก
ค่ะ
แล้วคนของเขาเนี่ยเยอะมากนะครับ
อืม ค่ะ
แล้วก็อีกตลาดหนึ่งที่น่าสนใจ หลายคนอาจจะคิดไม่ถึงตะวันออกกลางนะครับ
ฮะ
ผมจะไปที่ทั้งเมืองดูไบ
อืม อืม
โดฮาประเทศกาตาร์นะครับเมืองอาบูดาบี เมืองมัสกัต ถามว่าทำไม
อืม
ผมเชื่อว่าการ์ตูนเนี่ยเป็นสิ่งที่ไม่ว่าคุณจะเชื้อชาติไหนดูได้หมดครับผม
อ๋อทุกบ้าน
เข้าใจเลยเจ็ดโมงเช้าเสาร์อาทิตย์เนี่ยสมัยก่อนเลยตื่นมาปุ๊บเปิดทีวีปั๊บโดเรมอนเลย
อ๋อถ้ามีเด็ก ต้องดู
อันนี้เป็นแฟนพันธุ์แท้
อ่า นะนะแล้วเย็นกลับมาเด็กก็ต้องมาขอคุณพ่อคุณแม่ดูการ์ตูนก่อนที่จะ
ใช
ครับผม
่
อาบน้ำทานข้าวทำการบ้าน
ครับ แล้วก็แล้วก็บริษัทที่
นะคะ
สาม ที่เราทำเรามีบริษัทโฆษณาครบวงจรนะครับอันนี้ก็เป็นที่คุณพ่อผมก่อตั้งมาเหมือนกันปีนี้ครบรอบ
โอ้ ค่ะ
สามสิบ ปี เราเป็นเอเจนซี่สัญชาติไทยอันเดียวที่ยังคงอยู่จนถึงทุกวันนี้
อ่า ค่ะ
นะครับ โดยที่เรามีลูกค้าซึ่งต้องบอกว่าเป็นผู้ใหญ่ที่คอยสนับสนุนเรา อันนี้เป็นหมวกที่ที่ผมต้องดูแล
อืม ค่ะ
แล้วก็ยังมีตำแหน่งเป็นเหมือนกับกรรมการบริหารที่สมาคมโทรทัศน์ดาวเทียมด้านต่างประเทศ
อืม
เราจะเอางานอีเวนต์ต่างประเทศเข้ามาจัดที่เมืองไทย
ค่ะ
นะครับ อย่างไม่ว่าจะเป็นงานเจ้าของช่อง เอช บี โอ Cinemax พวก เอ เอ็กซ์ เอ็น Discovery มาจัดประชุมที่เมืองไทยตอนนี้ผมรับผิดชอบอยู่นะครับ
อืม
แล้วก็อีกหมวกใบหนึ่งเป็นกรรมการบริหารฝ่ายสื่อโฆษณาที่สมาคมโฆษณา
โอ้โหนี่ทำเยอะ
ก็ค่อนข้างที่จะยุ่งนิดนึง
ทำเยอะมากเลยด้วยวัยเพียงเมื่อกี้พี่ยังจำ
ครับผม
ยี่สิบแปดค่ะ
ได้ติด ติดเลยว่ายี่สิบแปดนะคะตอนนี้คุณพ่อวางมือแล้ว
ครับผม จริงๆ ทุกวันนี้ท่านก็ยังถือว่าเป็นที่ปรึกษา
ค่ะ
นะครับในในภาพรวมนะครับ
ค่ะ
ต้องบอกว่าผมเนี่ยโชคดี
ค่ะ
ที่เกิดมาในครอบครัวที่ถือว่าให้ความอบอุ่นหนึ่งละ
ค่ะ
ให้ความรักผมเอ็นดูผม แล้วก็สองที่สำคัญที่สุดเนี่ยเชื่อมั่นในตัวผม เชื่อมั่นในศักยภาพว่าผมสามารถ รับผิดชอบดูแลธุรกิจที่ท่านเองเป็นคนสร้างขึ้นมาได้ ตรงนี้ถือว่าเป็นความภาคภูมิใจของผม
ค่ะ
ต้องบอกว่ามันเหมือนกับอยู่ใน ดี เอ็น เอ ในตัวผม
โอ้ในสายเลือดเลย
ว่าตั้งแต่เรียน high school ตอนนั้นเรียนนานาชาติร่วมฤดี
ค่ะ
นะครับ ตอนเรียนนานาชาติร่วมฤดีเนี่ยผมก็เลือกแต่วิชาบริหารธุรกิจ การตลาด การบริหารทรัพยากรบุคคล
ค่ะ
พอเรียนจบร่วมฤดีเราก็มีความใฝ่ฝันและเขาอยากถามว่าเอ๊ะเราจะเรียนคณะอะไร
อ่า
ค่ะ
ผมบอกเลยว่าผมอยากเรียนคณะบริหารธุรกิจ ณวันนั้นตอนนั้นเป็นพิธีกรอยู่
อ่า
คุณพ่อยังถาม
ค่ะ
เอ้ยทำไมคุณไม่เรียนนิเทศล่ะ
เออเออ
ทำไมคุณไม่เรียนศิลปกรรมล่ะ แต่ว่าการพิธีกรนี่มันดีอย่างหนึ่งนะครับ เพราะว่าเราได้เรียนรู้ระบบการทำงานด้านการถ่ายทำ
ค่ะ อืม
รู้ว่าการถ่ายทำฉากต้องสวยอย่างฉากเท้านี่สวยมาก
อ่า
<laughs> ขอบคุณค่ะ
นะครับว่าทีมกล้องต้องเป็นยังไง
ขอบคุณค่ะ
ทีมช่างไฟต้องเป็นยังไง ธุรการกองถ่ายต้องยังไง คนดูแลเสื้อผ้าแต่งหน้าทำผมเป็นยังไง ตรงนี้ผมเรียนรู้หมดละ คือตั้งแต่อายุ สิบห้า ปีเนี่ยคุณพ่อจับผมเข้าห้องประชุม
อ่า
สมัยนั้นเราก็คิดว่าเอ๊ะทำไมเพื่อนเราได้ไปเที่ยวที่นู่นที่นี่
เราคิดไหมคะ
จริงๆต้องบอกว่าเคยคิดนะครับ แต่ถ้าย้อนกลับไปนะวันนั้นเนี่ยผมต้องบอกว่าอุ้ยผมโชคดีนะที่ว่าผมมีโอกาสได้เรียนรู้งานก่อนใคร
ค่ะ
ในขณะที่คนอื่นอาจจะเหมือนกับว่าเอ๊ะไปเที่ยวนี้กันไหมไปเที่ยวสยามกันไหมแต่
อ่า
สิบห้านะสิบห้า
ผมบอกว่า ผมต้องเข้าห้องประชุมกับคุณพ่อ แต่เชื่อไหมครับว่าอันนี้แหละเป็นสิ่งที่หล่อหลอมให้ผมเหมือนกับว่าเข้ามาแล้วผมเชื่อว่าประสบการณ์มันมันหล่อหลอมให้ผมเป็นเป็นแบบนี้ที่มีความสุขกับการทำงานแบบนี้ครับผม
เหมือนเหมือนกำลังจะบอกว่าคุณพ่ออยู่ตรงไหนเนี่ยพาคุณนัท
ไปหมดเลยครับ
ไปด้วยมันก็เลยเหมือนกับเป็นการซึมซับไปเรื่อยๆโดยที่ไม่ได้มีการบังคับแต่ว่าโชคดีที่คุณนัทชอบ
ใช่ครับ
ถามนิดนึงเลยดีกว่าค่ะ
ครับ
พอตั้งใจว่าเอ่อเราอยากจะโตขึ้นมาเป็นนักบริหารธุรกิจ
ครับผม
อืม
มันต้องมีการวางแผนชีวิต
โอ้
เส้นทางของการเรียน
ครับ
เออ
เป็นยังไงบ้างคะ
จริงๆชีวิตผมเนี่ยเรียนแต่พวกการตลาดเรียนแต่บริหารทรัพยากรบุคคล
อ๋อ
เราเราชอบแบบนี้ครับก็เคยมีครั้งหนึ่ง
ก็ไม่ชอบศิลปะไม่ชอบอาร์ต
มีมีวิชาถ่ายภาพเนี่ยเราต้องส่งอาจารย์ตายละเฮ้ยต้องถ่ายภาพส่งอาจารย์ทำไงดีโทรหาเพื่อนเฮ้ยอยู่มาช่วย
ยังไงดี
<laughs> ไอถ่ายหน่อยนะแล้วเขาก็ช่วยช่วยมาช่วยถ่ายให้อะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม ค่ะคุณนัทเนี่ยเป็นคนชอบเรียนไปเรียนตั้งหลายที่ไปไหนบ้างไหนลองแจงให้ฟังหน่อย
อ่าอยู่มาหมดแล้วครับประเทศไทยไปฝรั่งเศสไปสิงคโปร์ไปออสเตรเลียไปอเมริกาเรียกได้ว่าอยากเที่ยวรอบโลกเหมือนกัน
อ่ะ ไป <laughs> จริงๆแล้วการไปอเมริกาเป็นเรื่องปกติแต่กำลังสงสัยเรื่องฝรั่งเศสมีมีอะไรที่ฝรั่งเศสถึงถึงต้องไปเรียนที่นี่
อ๋อ
ฝรั่งเศสเนี่ยเป็นจุดศูนย์กลางด้านวัฒนธรรมของยุโรปเลยนะครับแล้วการที่ผมไปเรียนที่ฝรั่งเศสเนี่ยผมรู้สึกว่าได้เปิดมุมมองสิ่งที่คนยุโรปมองแล้วก็วิธีการบริหารงานของแบบยุโรปเป็นยังไง
อ๋อ ค่ะ ค่ะ เออ
เชื่อไหมครับว่าคนยุโรปเป็นคนที่โอ้โหชิลมากตอนเที่ยงเปิดกินข้าวกันตั้งแต่เที่ยงบ่าย
สบายสบาย บ่ายสองนอน
ปิดร้านปิดร้าน
สาม
เออปิด
หยุด
ช้อปปิ้ง
ร้าน
งานใช่ใช่ค่ะ
ไม่ได้นะครับฝรั่งเศสพุ่มปิดร้านแต่ถามว่าเอ๊ะธุรกิจเขาก็เดินหน้าได้ประเทศกลุ่ม อี ยูเขาก็แข็งแรงเพราะเขามีหลักความคิดว่าคุณจะต้องอามีความสุขกับการทำงานอย่าไปเครียดกับมันมากนี่คือวัฒนธรรมของกลุ่มคนกลุ่มยุโรป
อ่ะ ค่ะ อ๋อ
นะครับแล้วก็ประเทศฝรั่งเศสเนี่ยสอนผมคุณต้องใช้ชีวิตอย่าง
อ๋อ
ไม่เครียดจนเกินไป
เหรอฮะ
ต้องมีความสุขกับการทำงาน มีความสุขกับการใช้ชีวิต จะต่างกับที่สิงคโปร์นะครับ
ฮะ
สิงคโปร์เนี่ยพอจบฝรั่งเศสผมไปอยู่สิงคโปร์คนละโลกกันเลย
มัน
โอ้โห
มันตัดขั้ว
เป็นยังไง
เครียดมาก
ผิด
คะ
สิงคโปร์เนี่ย
ขั้วเลย
คนสิงคโปร์เขาฝันเลยว่าอายุเท่านี้เขาอยากได้อย่างนี้ แล้วเขาไม่คิดถึงความสุขที่แท้จริงของชีวิต คนสิงคโปร์ปีนี้ฉันต้องกำไรเท่านี้
อ่า
ฉันต้องได้ขึ้นตำแหน่งขนาดนี้ ฉันแต่งงานมีลูกแล้วฉันจะย้ายไปอยู่ตรงนี้
ทุกอย่างเป็นแผนหมดแล้วชอบยังไงอ่ะ
ผมผมต้องมาผสมผสานกัน
โอ
ผมรู้สึกว่าการอยู่สิงคโปร์เนี่ยสอนให้เรามุ่งมั่นมีระเบียบวินัยในชีวิต
้ อืม ใช่
แต่ในขณะเดียวกันก็ต้องซึมซับความวัฒนธรรมยุโรปที่คุณต้องมีความสุขกับชีวิตด้วยเหมือนกัน ผมว่าการเรียนมันมันช่วยให้เราฝึกไปเรื่อยๆ แล้วผมเชื่อว่าเวลาไปเรียนหนังสือเนี่ยมันได้เจอคนเก่ง
อืม
มีคนเก่งกว่าเราเยอะ แล้วผมชอบไปนั่งกับคนเก่งๆเราไปซึมซับความเก่งเขา
แหมอยากให้ทุกคน อยากให้ทุกคนคิดอย่างนี้จังเลยหายาก่มากเลยสำหรับคนเรียน
หายากนะใช เพราะเด็กเดี๋ยวนี้ขี้เกียจเรียนความ
เรียนจบมาแล้วแล้วมาเริ่มงานกับคุณพ่อตอนไหนเมื่อไหร่คะ
ครับ ครับ เราเราทำมาตลอดนะครับ
เรียนไปด้วยทำงานไปด้วยอืม
เรียนไปด้วยทำงานไปด้วยมาตลอดสิบ สิบ สิบกว่าปีนะครับตั้งแต่
ค่ะ
สิบสอง จน ยี่สิบแปด ตอนเนี้ยสิบกว่าปี
อืม
แต่ว่าวันที่จบจริงๆเนี่ยคุณพ่อก็เรียกเรามาคุยแล้ว บอกว่าอ่าพร้อมไหมที่จะทำงาน ผมบอกว่ายิ่งกว่าพร้อมสิบกว่าปีแล้ว
คุณพ่อจะวางมือโอ้น่ารักจังเลย
เตรียมมาหลายปี
<laughs> ยิ่งกว่าพร้อม
นะคุณพ่อ
มากๆค่ะ
สิบเตรียมมาสิบปีแล้ว
คุณพ่อคงชื่นใจมากเลยยิ่งกว่าพร้อมครับคุณพ่อ
แต่แต่จริงๆนะครับที่ที่วันนั้นที่คุณพ่อพูดเนี่ยน้ำตาแทบจะไหลเลยนะ เพราะว่ามันมันคำถามแค่เนี้ยถามดูไม่ได้ซีเรียสอะไร แต่ว่ามันเป็นคำถามที่ย้อนกลับมาทำให้เราภาคภูมิใจว่า เอ๊ะ คุณพ่อท่านต้องไว้วางใจให้เรามารับช่วงต่อแล้วนะ อันนี้แหละครับเป็นแรงบันดาลใจที่ทุกครั้งที่ผมเหนื่อย
อืม
ทุกครั้งที่เรารู้สึกท้อเนี่ยผมจะจำคำพูดคำนั้นเสมอว่า พร้อมไหมที่จะรับผิดชอบทั้งหมด เพราะผมเชื่ออีกอย่างหนึ่งว่าคนเก่งกว่าผมในในประเทศไทยมันมีเยอะมาก
โอ้
แต่ว่าเขาจะมีโอกาสไหมผมเชื่อว่าผมโชคดีที่ผมเกิดมาในครอบครัวที่ทำธุรกิจอยู่แล้ว แล้วมีเวทีให้ผมพิสูจน์ฝีมือ แต่ผมก็อยากจะให้คนที่อาจจะผมเชื่อว่าเขาเก่งกว่าผมอยู่แล้วแหละในในประเทศไทยมีคนเก่งเยอะมาก
อืม
แต่อาจจะไม่ได้มีโอกาสอย่างนี้ต้องต้องสู้ ผมเชื่อว่าในประเทศไทยมีเวทีให้คุณพิสูจน์ฝีมืออีกเยอะ
พอฟังคุณนัทพูดเนี่ยนุ่นมีความรู้สึกเหมือนพี่ไหมพอเวลาเล่าเรื่องการทำงานเล่าเรื่องการเรียนเล่าเรื่องธุรกิจเนี่ยตาเป็นประกายมีความสุขรู้สึกว่ามันใช่เลยใช่ไหมฮะกับการทำงานตรงนี้
คือคือรู้สึกว่ามันมีความสุขที่ได้ทำงาน
อื
นะครับ เพราะว่าหนึ่งคือมันได้ทำเกี่ยวกับการ์ตูนแน่นอนมันมีความสุขอยู่แล้วหลายคนบอกว่าโอ้ได้ดูการ์ตูน
ม อ่ะ ค่ะ
แต่นี่การ์ตูนก็คืองานของผมเหมือนกัน
นะคะ
วันหนึ่งมีความสุขมากเราได้ดูทั้งดราก้อนบอลได้ดูทั้งวันพีซได้ดูทั้งเซเลอร์มูนที่คุณ
อ่
อืมอืม
วุ้นชอบ
าค่ะ
อืมอืม
นะครับได้ดูมดแดงได้ดูอุลตร้าแมนแล้วเราก็มาคัดเลือกว่าเอ๊ะจะเอาออกอากาศเวลาไหนดีอะไรอย่างเงี้ย
อ่า อยากรู้เรื่องการ์ตูน
อยากรู้นี่ขอหันมาทางนี้เลยได้ไหม
เอออยากรู้เพราะว่ามันมีเขาเขาชอบเขาแฟนพันธุ์แท้ชอบดู
นี่แฟนพันธุ์แท้เลย
พี่ตั๊กไม่เข้าใจหรอกคนที่ต้องตื่นเช้าวันเสาร์อาทิตย์เพื่อมาดูการ์ตูนเป็นยังไง
การ์ตูนมาก เดี๋ยวก่อน แล้วพูดมาตรงๆแล้วเดี๋ยวนี้ดูอยู่ป่ะ
ดู
อ้าวจริงเหรอ
<laughs> ยังดูอยู่
จริงก็บอกแล้วที่คุณนัทบอกว่าการ์ตูนเป็นเหมือนภาษาสากล
โตแล้วเนี่ยนะ
ครับ
เออ
ใครๆก็ดูได้
อ่ะ
อืม
สงสัยมานานแล้วค่ะ
ครับ
จะเลือกการ์ตูนมาสักหนึ่งเรื่องเนี่ยเลือกจากอะไรคะ
อืม อืม
ก็ผมผมเชื่อว่าการ์ตูนเนี่ยมันมีจุดเด่นอยู่ที่ว่าพระเอก
อืม
อย่างอ่าโงกุลผมมันจะ
อ่า
อ่า
ตั้งๆอ่าเป็นเป็นจุดเด่นเลย
ค่ะ
อืม
สมัยก่อนนี่ยังเคยชอบเอ้ยอยากทำหัวเป็นโงกุลบ้างผมตั้งๆอะไรเงี้ย
แต่ชอบผู้เฒ่าเต่านะ
อ่า
อ่า
มันจะมีมันจะมีตัวเอกไม่กี่ตัวครับอย่างโงกุลผู้เฒ่าเต่าเซเลอร์มูนเนี่ยที่คนชอบแต่งตัวโดยเฉพาะผู้หญิงเนี่ยจะ
ค่ะ
อ่า
ค่ะ
ชอบแต่งฉันอยากเป็นเซเลอร์มูนตัวนี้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 
อืม
แล้วก็ถ้าเป็นเด็กที่ชอบอ่าวิชาการนิดนึงก็จะชอบแบบอิคคิวซัง
อ่า
นะครับ
ตอนนี้เนี่ยนะเห็นบอกว่าเราขยายไปรอบๆแล้วไปตะจะกำลังจะไปตะวันออกกลางไปอาเซียนเนี่ยนะคะ
ครับ ครับผม ครับ
เรามีวิธีการเลือกการ์ตูนที่จะออกไปฉายในในตามที่ต่างๆต่างประเทศยังไง
อ่าผมมองว่าในประเทศอาเซียนละกันนะครับประเทศไทยลาวเวียดนามกัมพูชาพม่าเนี่ยวัฒนธรรมใกล้เคียงกับเรานะครับอย่างผมเชื่อว่าถ้าเราชอบดูดราก้อนบอล
อืม อืม
ชอบดูอุลตร้าแมนชอบดูมดแดง
อืม
ผมก็มีความเชื่อมั่นว่าประเทศเหล่านี้ก็เหมือนเป็นพี่น้องเพื่อนบ้านกัน
ค่ะ
อืม
เขาก็จะชอบอย่างนี้เหมือนกัน
อืม
แต่ว่าถ้าเป็นตลาดอินเดียอาจจะเป็นการ์ตูนอีกประเภทหนึ่งยกตัวอย่างอย่างเช่นอิคิวซัง
ค่ะ เออ
หรือแม้กระทั่งอุลตร้าแมนเพราะว่าอุลตร้าแมนเป็นอะไรที่เป็นฮีโร่ในดวงใจคนทั่วโลกเลย
อื
นะครับแม้กระทั่งถ้ามองตลาดตะวันออกกลางนะครับผมก็เชื่อว่าไม่ว่าจะเอามดแดงไปเอาอุลตร้าแมนไปเขาก็มีความชื่นชอบในตัวฮีโร่ตัวการ์ตูนตัวเนี้ยนะครับผม
ม อื ม
อันนี้เราคิดเองหรือว่าเราทำการบ้าน
หนึ่งผมผมเชื่อมั่นนะครับแล้วก็สองจากประสบการณ์แล้วก็อย่างที่สามเรามีทีมวิจัยของเราโดยเฉพาะเลย
โอ้โห
มีการ
นะครับ
นี่ทำนี่ทำกันแบบว่ามือโปรจริงๆ
วิจัย
อย่างอย่างตอน
เป็นอุตสาหกรรมจริงๆอืม
ตอน ตอนที่เริ่มทำตลาดเวียดนามกัมพูชาเนี่ยผมเป็นคนกัมพูชาเลยนะครับไปอยู่ที่นั่นมาด้วยตนเองเป็นคนเวียดนามเป็นคนลาวมาเลยนะครับเพราะว่าเราไปศึกษาไปใช้ชีวิตอยู่กับคนท้องถิ่นที่นั่นจริงๆรู้ให้หมดความคิดของเขาว่าเป็นยังไงครับ
ค่ะ ไปศึกษาเลย โอ้ อืม
จริงๆแล้วการ์ตูนตลาดที่ผู้ผลิตอะค่ะ
ครับ
อืม
ส่วนใหญ่ถ้าอย่างรุ่นนุ่นจะเป็น ญี่ปุ่น
ครับผม
ในปัจจุบันนี้เป็นชนชาติไหนบ้างคะ
ผมเชื่อว่าการ์ตูนญี่ปุ่นก็ยังอยู่ในดวงใจของน้องๆทั่วประเทศนะครับแต่ผมอยากจะบอกว่าการ์ตูนจีนการ์ตูนเกาหลีแล้วก็ที่สำคัญการ์ตูนไทยบ้านเราเองเนี่ยเชื่อไหมครับว่าได้รับความนิยมไม่แพ้การ์ตูนญี่ปุ่นเลย
อืม เออ เออไทยเป็นยังไงไหนลองในความรู้สึกของต่างชาติ
จะบอกว่าการ์ตูนไทยเนี่ย ผมบางทีเราก็รู้สึกน้อยใจนะว่าเอ๊ะคนไทยเองทำไมไม่สนับสนุนการ์ตูนไทย
อา ค่ะ
ทั้งทั้งที่ฝรั่งนะครับชอบมากการ์ตูนไทยอย่างก้านกล้วยเนี่ยชอบมากไปฉายมาแล้วทั่วโลกนะครับผมก็เลยมีความคิดว่าเราอยากจะสนับสนุนการ์ตูนไทยผมก็เลยเปิดเป็นช่วงเวลาหนึ่งสำหรับการ์ตูนไทยโดยเฉพาะแล้วก็เปิดโอกาสบอกตรงนี้เลยนะครับบอกน้องๆเยาวชนที่มีความฝันที่อยากจะทำการ์ตูนไทยนะครับเข้ามาคุยได้เพราะว่าเราเปิดโอกาสตรงนี้นะครับ
อ๋อ โอ้ ค่ะ ค่ะ อืมแหมเป็นที่น่ายินดีนะคะ
อืม ค่ะ
อีกเรื่องหนึ่งคุณนัทเนี่ยถือว่า ครอบครัวเป็นเจ้าตลาดของเรื่องของการ์ตูน ไม่มีบริษัทอื่นเลยเหรอ
จริงๆก็มีแต่แต่ผมไม่เคยมองว่าเป็นคู่แข่งเลยนะครับเพราะว่าผมคิดว่าการที่เรามีคนที่อยู่ในอุตสาหกรรมเดียวกันใช้คำนี้ละกันนะครับกลับเป็นแรงผลักดันให้ผมทำงานแล้วก็มุ่งมั่นมากขึ้นดีกว่าต้องบอกว่าโชคดีที่เราทำมานานละ
ค่ะ อืม อ่า ค่ะ
ตั้งแต่รุ่นคุณพ่อแล้วมาถึงรุ่นผมก็ สานต่อนะครับแล้วก็ชอบทำด้านต่างๆไปเปิดพิพิธภัณฑ์การ์ตูนการ์ตูนก็เราก็มีพิพิธภัณฑ์ตัวเองใช่ครับใช่
แตกลายอะไรของเราออกไปมีการ์ตูนเรื่องไหนไหมฮะ ที่คิดว่าโหยเรื่องนี้มันเข้าตา ยังไงต้องดัง แต่ไม่ดัง
ก็มีเหมือนกันมี
เออ คืออาจจะมองผิดไปอ่ะ มีไหมฮะอืม
ก็มีเหมือนกันมีเหมือนกันมีมีบางเรื่องที่เราคิดว่าโอ้โห มันมันโดนแน่นอน
ค่ะ
คือตรงใจเราเลย
ส่วนตัวเนี่ยชอบแน่นอนปรากฏออกมาแปลก
แก
อ่ะแล้วเรื่องไหนที่เรารู้สึกว่า ธรรมดา
อ่า
เออ
แล้วแบบโหอยู่ๆเด็กๆกรี๊ด
โด่งดังมาก การ์ตูนที่ผมคิดว่าธรรมดามากเพราะว่าดูแล้วโอ้โหมันมันลึกลับซับซ้อนเป็นคดีฆาตกรรม
ค่ะ
อืม
โคนันเนี่ยครับโอ้โหมันวัน้แรกที่ผมดูเนี่ยเชื่อไหมครับว่าอย่าเอาเลย
โอ
นี่อ่านถึงเล่มที่สี่สิบสามเลยนะคะคุณนัท
โอ้โหขอบคุณมากครับที่สนับสนุน
แหมนี่แฟนคลับ
ค่ะ
คนนี้นี่ต้องขอบคุณ
เขาคุยกัน
ออกออกตัว
มากๆ
แฟนคลับเขาพูดแหมที่ฉันอยากกลับไปเป็นเด็ก
ออกตัวแรง
หรือว่ามีลูกเล็กๆจะได้ดู
ครับ
มันสนุกมากนะพี่ตั๊ก
การ์ตูนด้วยกันแม่ลูก โอ
โคนันสนุกมากครับ
มันนอก้จากโคนันมีเรื่องอื่นอีกไหมคะ
แล้วก็มีมดแดง มดแดงเนี่ยแปลกมากเพราะว่ามันมีตั้งแต่ วี หนึ่ง ก่อนผมเกิดมานะครั้บ
โอ
ตอนนั้นเนี่ยเราทำสำรวจตลาดละกันผมก็ถามว่าชอบไหมมดแดงบอกโอ๊ยไม่ชอบหรอกมดแดงเพราะว่าอะไรก็ไม่รู้เดี๋ยวคนแต่งตัวอย่างนี้เดี๋ยวก็แปลงร่างเป็นมดแดงตอนจบก็ชนะผู้ร้ายน่าเบื่อมาจนถึงวันนี้ออกกี่ภาคกี่ภาค
ค่ะ อืม
ก็เรตติ้งดีครับ
คิดว่าการ์ตูนเนี่ยมอมเมาเด็กๆไหม
ก็ก็จงพราวพราวพราวสักก้าวมันดังดวงดาวที่สูง
ครับ
คิดว่าการ์ตูนเนี่ยมอมเมาเด็กๆไหม
จริงๆมีหลายคนถามคำถามนี้นะครับผมผมกล้าพูดได้เลยว่าการ์ตูนเนี่ยนะครับเป็นอะไรที่
ฮะ
สามารถบอกให้น้องๆทำความดีได้ทุกวันนี้เนี่ยเราทำกิจกรรม School Visit คือเราเอาตัวการ์ตูนมดแดงอุลตร้าแมนตัวดราก้อนบอลเนี่ยครับเข้าไปโรงเรียน ทั่วประเทศเพื่อบอกให้น้องๆหลีกเลี่ยงแล้วก็ห่างไกลยาเสพติด
อืม อืม
นะครับเชื่อไหมครับว่าถ้าให้คุณครูบอกน้องๆน้องๆยาเสพติดเป็นสิ่งไม่ดีอย่าไปยุ่งกับมันเด็กหลับ
เด็กหลับเด็กหลับเด็กหลับ
หลับ
แต่ผมเอาตัวการ์ตูนไปนี่โอ้โหให้น้องๆสัญญานะครับแล้วสัญญาเลยว่าถ้าอยากดูการ์ตูนต้องเป็นเด็กดีแล้วก็ห่างไกลจากยาเสพติด
อืม โอ้โห
เห็นคุณนัทผูกพันกับการ์ตูนตั้งแต่เด็กจนแบบถึงทุกวันนี้ก็ยังทำงานกับการ์ตูน
ครับ
อยากพาการ์ตูนเนี่ยค่ะไปถึงตรงไหนวะ
คือความฝันจริงๆนะอยากพาอยากสร้างแบรนด์คนไทยละกันคือแบรนด์การ์ตูนคลับผมอยากให้แบรนด์คนไทยที่เราสร้างขึ้นมาเองไป ไปประกาศให้โลกรู้ว่าคนไทยเราเก่งไม่แพ้ชาติใดในโลกเหมือนกัน
โอ้โห
นะสังเกตว่าทำไมคนไทยชอบดูซีรีส์เกาหลีทำไมชอบดูซีรีส์ฝรั่งชอบดูละครนู่นนี่แต่จริงๆคนไทยเราผลิตรายการดีๆเยอะมากผลิตละครดีผลิตสารคดีดีเรามีการ์ตูนแอนิเมชันคนไทยดีๆผมอยากนำสิ่งเหล่านี้เนี่ยไปประกาศให้ชาวต่างประเทศรู้ว่าคนไทยเราเก่งไม่แพ้คุณหรอกนะ
เออ อืม ซึ่งตอนนี้คุณนัทกำลังทำอยู่
กำลังทำอยู่ครับผม
นะคะทำงานเยอะ
ค่ะ
ตอนเรียนก็เรียนมากเรียนกับงานทำไปคู่กันนะคะชีวิตในแต่ละวันเนี่ยเท่าเท่าที่ดูท่าทางมันยุ่งยุ่งไหมฮะ
จริงๆจะบอกว่ายุ่งก็ยุ่งแต่เป็นคนที่ชิลเหมือนกันพอพอผมเป็นคนที่ทำงานต้องคิดตลอดเวลานะครับแต่ว่าตอนกลางคืนผมก็จะนัดเพื่อนสังสรรค์อยู่นะครับเพราะผมรู้สึกว่าการที่เราทำงานแล้วมันเครียดมากเนี่ยเสียสุขภาพ
ชิวยังไง ค่ะ อืม
เราเจอเพื่อนเรามาสังสรรค์กันเรามาแชร์ความรู้ด้วยกันอะไรเงี้ยแล้วอย่าไปเครียดมาก
อืม เท่าที่คุณนัทบอกชีวิตเนี่ยชิวๆมีอย่างที่ยังไม่ได้คุยเลยได้ยินว่าเป็นคนที่ชอบสะสมของด้วย
ครับผม
นะคะสะสมของอะไรพราวส่งคุณเอสตามไปดูไปดูพร้อมๆกันค่ะ
ขอบคุณครับพี่ตั๊กครับโอ้โหฟังเรื่องราวของพี่นัทไปนะครับผมประทับใจมากๆครับรู้สึกว่าเป็นนักธุรกิจที่เก่งมากแล้วก็มีวิสัยทัศน์ที่กว้างไกลทีเดียวนะครับผมก็อยากจะทราบเหมือนกันว่าในวันหยุดพักผ่อนสบายๆของเขาวันหนึ่งเนี่ยชีวิตเขาเป็นยังไงของสะสมเขามีอะไรเดี๋ยววันนี้ครับพี่นัทรอผมอยู่ในบ้านแล้วตามผมมาดูกันครับ คุณนัทสวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณเอ็ดครับสวัสดีครับ
โอ้โห อยู่นี่แล้วนะครับนักธุรกิจหนุ่มไฟแรงในวันสบายๆวันหยุดพักผ่อนวันนี้ผมขออนุญาตให้คุณผู้ชมมาเที่ยวบ้านพี่นัทได้ไหมครับ
ยินดีเลยครับเชิญเลยครับ
ครับ บ้านนี้เราอยู่กันหลายคนไหมครับพี่นัทครับ
จริงๆอยู่กันสี่คนนะครับแต่ว่าอย่างที่อย่างที่เรียนไปเมื่อคร่าวๆว่าเมื่อกี้น้องชายอยู่ต่างประเทศแล้วพอดีคุณพ่อคุณแม่เนี่ยก็เดินทางไปไปมาๆที่กรุงเทพกับเชียงใหม่เพราะว่าเรามีบ้านอีกหนึ่งหลังที่เชียงใหม่
ฮะ ครับ อืม อ๋อท่านพักอยู่ที่นั่นใช่ไหมครับโอ้สบาย
ใช่ครับตนก็เลยอยู่คนเดียวช่วงนี้
<laughs> นี่เตะตามากไม่ถามถึงไม่ได้รูปภาพไม้แกะสลักนี่มีความหมายยังไงนะฮะ
คือ จริงๆเนี่ยด้วยความที่ครอบครัวของเราดูแลกลุ่มบริษัทคือสาม สามบริษัทในเครือ
ครับ
นะครับภาพนี้มันมีชื่อว่าวิถีชีวิต นะครับแกะสลักจากไม้สักแล้วก็
ครับ โอ้โห
คือที่เป็นช้างตัวใหญ่เนี่ยจะสังเกตว่าเป็นเหมือนผู้นำนะครับเป็นเหมือนประธานกลุ่มบริษัท
ครับ ครับ
นะครับที่จะต้องดูแล หมายถึงว่าลูกทีมทีมงานทุกๆคน
ครับ
นะครับว่าทุกครั้งที่เราเดินออกจากบ้านออกไปเราต้องพบกับอุปสรรคในการทำงานเจอปัญหามากมายนะครับมันก็เลยเป็นภาพเหมือนกับว่าวิถีชีวิตที่เราต้องนำพาลูกทีมแล้วก็ทีมงานของเราทุกคน
อืม อืม ครับ
ก้าวไปข้างหน้าด้วยกัน
ครับและตอนนี้ผมก็นั่งอยู่ที่ห้องรับแขกของที่บ้านนะครับแล้วก็ดูของรักของหวงเลยของพี่นัทมาดูกันนะครับ
ครับ เชิญครับ
โอ้โห พี่นัท นาฬิกาพวกนี้นี่ถ้าใครเป็นแฟนของนาฬิกาจะทราบเลยว่าเป็น top top ทุกเรือนเลยอะครับถามก่อนเลยได้ไหมครับว่าทำไมถึงสะสมนาฬิกา
ครับ นาฬิกาเนี่ยเป็นอะไรที่หนึ่งมันเป็นเครื่องประดับสำหรับผู้ชาย
ครับผม
แล้วก็ผมเชื่อว่าแบรนด์นาฬิกาแต่ละแบรนด์เนี่ยจะสะท้อนถึงบุคลิกในตัวเราคือคือต้องบอกว่าเราเนี่ยเป็นคนชอบนาฬิกาจริงๆ
แต่ ครับ
แล้วผมไม่ใช่ซื้อนาฬิกาเมื่อเพื่อเพื่อเก็งกำไร
ครับ
นะครับหลายๆท่านอาจจะซื้อนาฬิกาเพื่อว่าถือว่าเป็นของถือเป็นสินค้าที่อนาคตไปสร้างกำไรได้
เออเดี๋ยวมันจะเออราคาขึ้นหรือเปล่าไปขายคนนู้นคนนี้
ราคาเพิ่ม ครับของเราเนี่ยผมซื้อเพราะว่าผมมีความชื่นชอบในแบรนด์นั้นๆจริงๆ
ครับ เห็นนาฬิกาแบบหรูๆ top ๆแบบเนี้ยมันมีราคาที่ค่อนข้างสูงมากๆแบบบางเรือนนี่คือสามารถซื้อรถอีโคคาร์ได้แบบสี่ห้าคันอะไรเรียงกันได้เลยสำหรับนาฬิกาแค่เรือนเดียวที่อยู่บนข้อมือเรา พี่นัทมองตรงนี้ว่าไงอะ
มันเหมือน painting ครับถามว่าทำไม painting รูปหนึ่งที่มีคนซื้อเป็น ราคาค่อนข้างสูงเนี่ยทำไมเขาเขาซื้อผมว่านาฬิกามันก็เหมือนกันอย่างดูกลไกของเรือนนี้มันมันเป็นอะไรที่มันเป็นเหมือน
โอ้โห โอ้โหดูข้างในสิครับ
ศิลปะ แล้วก็เป็นเหมือน กลไกที่มันมันต้องใช้ความคิดกลั่นกรองกว่าจะได้
ครับ
กลไกขนาดนี้มา
อือหือ
นะครับ
พิเศษมากๆนะครับที่รายการ Proud Night ของเราได้มีโอกาสมาดูคอลเลกชันส่วนตัวขนาดนี้แล้วก็เป็นทุกเรือนเนี่ยเป็นสิ่งที่พี่นัทซื้อมาด้วยน้ำพักน้ำแรงของตัวเองจากความพยายามเพียรพยายามทำงานหนักก็
ครับ
วันหนึ่งอยากมีนาฬิกาแบบนี้บ้างจังเลยอะ
ทำงานหนัก <laughs> ต้องตั้งใจทำงาน
ยังไงเดี๋ยวเออผมขอหยิบไปสักเรือนหนึ่งก่อนได้ไหม
<laughs> โรเจอร์เดบุยเลยละกันอย่างเงี้ย
<laughs> พูดแล้วนะผมว่าเขาพูดเล่นคงไม่ได้หรอกครับโอเคงั้นเดี๋ยวเราไปพบกับพี่นัทในสตูดิโอกันต่อเลยครับ
ค่ะพี่นัทช่องเก้าการ์ตูนค่ะวันนี้มาเป็นผู้บริหารบริษัทใหญ่ขนาดนี้
ครับ ครับ
อืม
อะไรคือความยากคะ
มันยากทุกอย่างนะครับแต่สิ่งที่ผมเชื่อว่าถ้าเราเป็นลูกเจ้าของลูกเฒ่าแก่หรือว่าทายาทธุรกิจ
อืม อืม
สิ่งสำคัญก็คือว่าเราต้องพิสูจน์ตัวเองให้ทีมงานมั่นใจในศักยภาพตัวเราว่าเราต้องนำพาองค์กรได้ผมจะให้เกียรติทีมงานเสมอเพราะผมคิดเสมอว่าถ้าเราไม่มีเขาก็ไม่มีเราในวันนี้
แต่หลายคนก็มองว่าก็ใช่สิคุณนัทก็พูดได้เพราะว่าพ่อแม่ทุกอย่างสร้างมาให้หมด
อืม อืม
คุณนัทก็มามาต่อแค่ต่อยอดแต่ไม่ได้เริ่มจากรากฐานมาตรงนี้รู้สึกยังไงฮะ
ครับผม จริงๆมันเป็นจุดที่ผมคาใจ หลักๆเสมอนะครับมีวันหนึ่งเคยถามคุณพ่อผมว่าเอ๊ะถามจริงๆถ้าวันหนึ่งผมทำงานไม่ดีหรือทำงานพลาดเนี่ยผมทำยังไงผมบอกก็ก็ไล่ออก
ฮะ
ไม่ยากผมก็ไปหางานใหม่ได้
ไล่ไล่ลูกออก
ก็ไล่ออกได้
อ๋ออ๋อ
ใช่ไหมครับแต่สิ่งสำคัญเรา เราต้องเชื่อมั่นในตัวเองนะครับว่าเราสามารถพัฒนาองค์กรได้นะครับแล้วผมต้องต้องบอกอย่างนี้ว่าเราทำงานแบบมืออาชีพ
อืม อืม
นะครับเราจะมีการวัดผลตลอดทุกสามเดือนถ้าเราไม่ถึงจุดประเมินผลนั้นก็ต้องมานั่งคุยกันแล้วเอ๊ะไม่ผ่านตรงนี้นะไม่ผ่านตรงนี้เพราะอะไรเพราะอะไร
ค่ะ อืม
แต่จุดที่มันเลยจุดที่ว่าผมพิสูจน์ความสามารถก็คือว่าพอสิ้นปีทุกปีเนี่ยเรามาวัดกันว่าสิ่งที่ผมสามารถผลักดันแล้วก็สร้างประโยชน์ให้บริษัทนั้น
อืม
มีอะไรบ้างเราต้องทำเป็นรายงานให้ด้วยนะครับ
คิดว่าวันนี้ตัวเองประสบความสำเร็จหรือยังคะ
โอ้ยังครับอีกอีกนานผมผมคิดว่าความสำเร็จเนี่ยมันมันสำหรับผมมันยังอีกไกลมากอีกไกลมากๆมันมันพูดยากมากว่าอะไรคือความสำเร็จแต่ความสำเร็จของผมเนี่ยคือผมมีความสุขที่ได้ทำงานและผมมีความสุขที่ได้ใช้ชีวิตมีความสุขที่มีคนรักที่ดีมีเพื่อนที่ดีมีครอบครัวที่อบอุ่น
ค่ะ ชีวิตของคุณนัทเนี่ยเท่าที่ฟังดูมีความสุข
ครับ
เป็นคนที่ lucky in game
ครับ
แล้ว lucky in love หรือเปล่าคะ
Lucky in Love ครับ
เท่ากับว่าชีวิต balance ดีเรียบร้อย
balance ชีวิตครับผมผมบอกว่ามันคือความคนเราเนี่ยความสุขมีหลายแบบ สำหรับผมถ้าผมจะมีความสุขในชีวิตผมอยากทำงานให้ดีมีเพื่อนที่ดีมีครอบครัวที่อบอุ่น
ค่ะ
มีคนรักที่ดีซึ่งถือว่าตอนนี้ผมเป็นผู้ชายที่โชคดีมากๆคนหนึ่งแล้วกัน
มีหมดแล้วนี้เท่าที่เราฟังคุณธนัทคุยกับเราในวันนี้นะคะ
ครับผม
อยากจะบอกว่า เท่าที่ฟังมาทั้งหมดเนี่ยเขาเป็นคนหนุ่มที่มีไฟแรง และสิ่งที่เขาทำมาทั้งหมดเนี่ยนะคะ ไม่ใช่ว่าเกิดมาจากครอบครัวที่มีพื้นฐานที่สร้างมาให้เรียบร้อยแล้วเนี่ยนะคะ โดยที่คุณนัทเนี่ยนะคะมาต่อยอดแต่จริงๆแล้ว สิ่งที่เขาทำทุกวันนี้ทำให้เขาประสบความสำเร็จได้ นั่นก็คือตัวของเขาเอง
โอ้ขอบคุณมากครับ
นั่นก็คือมีความรักในการทำงาน มีความสุขในการทำงาน แล้วก็มีความตั้งใจในการทำงานนั่นเองนะคะ Proud Night ของเราขอขอบคุณนะคะ แล้ววันนี้บอกได้เลยว่าเรา proud ในตัวคุณ คุณธนัท ตันอนุชิติกุลค่ะขอบคุณมาก
ขอบคุณครับขอบคุณ
ขอบคุณค่
ค่ะขอบคุณค่ะ
ครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ะ แหม รู้สึกว่าคืนนี้เป็นคืนของหนุ่มๆจริงๆค่ะคนที่ชอบนาฬิกาค่ะอย่าพลาดไปไหนเลยนะคะ
ค่ะ อืม
เพราะว่าคุณเปิ้ลจะพาไปบุกโรงงานผลิตนาฬิการะดับโลกอย่างโรเจอร์เดอบรุยสักครู่เดียวค่ะ
ก็จงพราวพราวสักดาวมันดังดวงดาวที่ทรงค่า พราวพราวทอง